ปลัดจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานประกอบพิธีบวงสรวงองค์ปู่พญานาค พญาอนันตนาคราช พร้อมด้วยชาวจังหวัดมุกดาหาร และผู้ที่ศรัทธาในองค์ปู่พญานาคจากทั่วประเทศหลายร้อยคน ร่วมกันประกอบพิธีบวงสรวงองค์ปู่พญานาค สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมุกดาหาร และลำน้ำโขง ชาวมุกดาหารเชื่อกันว่า ณ เสาต้นที่สองของสะพานมิตรภาพข้ามแม่น้ำโขง เป็นถ้ำพญานาคที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และมีการสร้างศาลพญานาค ณ ริมแม่น้ำโขง ติดกับเชิงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง เพื่อเป็นที่ประทับของพญานาค พญาอนันตนาคราช ให้ประชาชนได้มากราบไหว้ขอพรตามความเชื่อและความศรัทธา ใครที่ได้มาสักการะขอพรพญานาค ทั้งเรื่องโชคลาภ ความก้าวหน้า หน้าที่การงาน มักสำเร็จผล สำหรับพิธีบวงสรวงองค์ปู่พญาอนันตนาคราช และใกล้ๆ กันยังเป็นรูปปั้นย่านาคน้อย ได้จัดพิธีบวงสรวงขึ้นทุกปี และในปีนี้นับปีที่ 11 ซึ่งการกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 8 ถึง 9 มิถุนายน 2568 ณ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 ซึ่งนับเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกแห่ง